ชอบมากๆ เลยค่ะ ไปได้หลายครั้งเชียวนะคะ วัดพระสิงห์วรมหาวิหารค่ะ วัดพระสิงห์วรมหาวิหารเป็นพระอารามหลวงอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเมืองนะคะ ก็มีหลายอาคารล้วนแต่สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นนะคะ ในพระอุโบสถก็มีพระสิงห์หรือพระพุทธชินราชประดิษฐาน ซึ่งเป็นพระคู่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ค่ะ นี่ก็อาคารอีกอาคารหนึ่งสวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ ป้าออก็พาเพื่อนๆ มาชม บางอาคารก็ห้ามผู้หญิงขึ้นนะคะ อย่างอาคารสูงนี้ห้ามนะคะ ค่ะ แล้วก็มีอาคารในพระอุโบสถก็เป็นที่ประดิษฐ์นะคะ ก็คือที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปกราบพระพุทธสิหิงค์นะคะ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าพระสิงห์นะคะ ป้าออก็ได้เปลี่ยนดอกไม้ดอกดาวเรืองเพื่อไปบูชาพระนะคะ เรามาไหว้พระขอพร เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวเราด้วยกันนะคะ ขอเชิญเพื่อนๆ มากราบพระสิงห์ด้วยกันนะคะ ค่ะ ช่างสวยสดงดงามมากเลยค่ะ มากี่ครั้งกี่ครั้งป้าออก็ไม่เบื่อชอบมานั่งนานๆ นะคะ ค่ะ พอหลังจากนั้นเราก็ออกมาชมบริเวณวัดกันอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าในแต่ละอาคารก็ล้วนๆ แต่มีสิ่งที่สวยงาม ให้ยืนชม ยืนชม ชมแล้วก็ชื่นใจอะค่ะ ค่ะ นี่แต่ละจุดก็เห็นป้ายไหมคะ มีตั้งเยอะแยะ แต่ป้าออก็จำชื่อไม่ได้เลยสักอาคารหนึ่ง เดี๋ยวป้าออก็จะพามายังจุดนี้นะคะ ก็คือพระเจดีย์ค่ะ ซึ่งเป็นสีทองอร่ามสวยมากเลยนะคะ นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกัน ณ แถวนี้นะคะ ค่ะ อีกซ้ายมือก็เป็นหอลาย หรือเขาเรียกว่าหอคำลาย ป้าออจำไม่ได้นะคะ ค่ะ เพื่อให้ดูเจดีย์กันชัดๆ ป้าออก็ใช้ภาพเล็กๆ มาให้เพื่อนได้ชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สวัสดีนะคะ ขอสวัสดีมีสุขกันทุกๆ คนจ้า บายบายกันตรงนี้เลยนะจ๊ะ ติดตามป้าออนะ สวัสดีมีสุข สวัสดีมีสุขนะคะ